สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะเอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่านะคะมื้อนี้ก็พามาเลาะโคกเลาะเขาคือเก่าล่ะค่ะว่าสิพามาเลาะเบิ่งเห็ดเนาะหลังจากเมื่อวานนี้สาวแพรวไปหาเลาะเบิ่งไข่จักจั่นเนาะค่ะไปหาเก็บไข่จักจั่นก็ได้หลายเติบอยู่เนาะค่ะแต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งซ้ำนะคะมื้อนี้ก็เลยว่ามาเลาะโคกหาเก็บเห็ด ให้เบิ่งเนาะว่าสิหมานบ่หมานเนาะก็ต้องไปลุ้นไปตามกันละค่ะว่าเห็ดเฮาสิได้เป็นเห็ดอีหยังแน่เนาะค่ะเห็ดอีหยังสิเกิดเนาะเพราะว่าตอนนี้โคกก็รู้สึกว่ามันแห้งอยู่เนาะค่ะไปไปลุ้นไปตามกันเรื่อยๆคือเก่าละค่ะไปค่ะ พอแล้วค่ะเห็ดดอกแรกของเฮาในคลิปพี่น้องคือซ่องเถาแห้งให้เนาะค่ะบัดนี้น่ะเห็ดกอเนาะค่ะ เบิ่งแหน่เห็ดดอกแรกเอาบ่ได้ซ้ำค่ะ โอ้ยเสียดายเนาะค่ะ ดอกนี่ตุ่มๆเลยค่ะงามๆเลย เห็ดกอใหญ่ ดอกแรกที่เฮาสิได้ <laughs> ดอกนั่นกระเถาโพดเนาะค่ะเอาบ่ได้ซ้ำเอาได้ดอกนี่ค่ะพ่อเป็นเห็ดนกเขาค่ะ แกงแซ่บแกงหวานด้วยกันเนาะค่ะเห็ดชนิดนี้ เบิ่งดอกนี่ค่ะ โอ้ย ยังมันกือกิน โอ้ เห็ดบ่งามแล้วเนาะค่ะ เพีย โอ้ดอกนี้หักเลย เบิ่งดอกนี้ดูค่ะ บานเบิดแล้วค่ะเห็ดก็ได้ ดอกนี้เด้ โอ้ยเถาซ้ำค่ะเอาไปได้เลย เบิ่งอันนี้ค่ะพี่น้อง โอ้โหดอกบักงามเลยค่ะ สองดอก มีหมูบ่บุเก็บก่อนเนาะค่ะค่อยหาหมูมัน นึกว่าสิบ่พอแล้วค่ะแบบนี้สิ อ๋อ เบิ่งอีกดอกหนึ่งค่ะ คุณน่ะ งามเลย เห็ดนาแลค่ะ อันนี้ก็แม่นค่ะอันนี้เป็นเห็ด ก้อบางก็เอาไปได้ซ้ำค่ะ ถ้าดอกนี้นาแล นาแลแล ดอกตุ่มๆเลยค่ะ โอ้เบิ่งดอกนี่ค่ะ มันแรงหลายเบิ่งหนามันค่ะ เห็ดถ่านค่ะ โอ้แต่ว่าดอกแข็งดีอยู่ค่ะ มันเป็นเห็ดถ่านเลือดเนาะค่ะ ห้องนี้เขามาเก็บประจำเลยค่ะ เบิ่งดอกนี่เคลียร์ขึ้นค่ะ เบิ่งเป็นหนังคือว่าเห็ดถ่านเลือดเนาะค่ะเบิ่งถึกเตาะน้อยๆมันก็เป็นสีแดงแล้วเนาะค่ะก็เลยพากันเอิ้นเห็ดถ่านเลือดค่ะ ดอกนี่ก็ปิวเวิ้งอีกแล้วค่ะ โอ้เบิ่งอันนี้ค่ะ สามดอกเลยค่ะ นี่มันกันสี่ดอกเลยตัวน่ะ งามเลยจ้ะ โอ้โห มันยังดอกน้อยๆอยู่เนาะค่ะ แต่ถ้านี่เกิดซาก็มูบ่เนาะ เห็ดตะไคร้ค่ะว้าย แม่งมึงกือกินก็ย้อนมันเหี่ยวเนาะค่ะ เอาไปกี้ดอกน้อยๆอยู่ค่ะ ดอกนี้งามงาม แต่ว่าหนากระแตกนะคะดอกกระแตกออกจากกัน เห็ดนาแหล่งามงามค่ะ เบิ่งแต่ละดอก <laughs> ดอกบ่งามปานใดเนาะค่ะแต่ว่าแข็งดีดี เห็ดหน้าขาวค่ะ นี่ก็แมนค่ะ ตะไคร่ค่ะ เห็ดตะไคร่อีกดอกนึงค่ะ เห็ดโคกจ้ะ โอ้ เห็ดโคกก็หายากเนาะค่ะ เห็ดชนิดนี้บ้านแพ้วสิบ่ค่อยนิยมกินกันเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นว่าหนึ่งแซ่บแซ่บเด้ค่ะบางคนเพิ่นกินเนาะแต่บางคนเพิ่นก็บ่นิยมกินค่ะ หมูมันอยู่นี่ค่ะ เห็ดโคกก็เริ่มบานหมดแล้ว ใบไม้หนาหลาย อีกดอกนึง จ้าพี่น้อง ก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพ้วแล้วนะคะ เอามาเบิ่งผลงานกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็สิเที่ยงแล้วเนาะค่ะ เราก็มาตั้งแต่ หกเจ็ดโมงพุ่นเนาะค่ะเบิ่งนี่ได้เห็ดบ่หมานเลยเนาะค่ะมื้อนี้ได้เครื่องตาอยู่ว่าบ่หมานก็ได้เนาะค่ะ เนี่ยก็สิเป็นเห็ดก่อเห็ดถ่านเห็ดตะไคร่นาแลแล้วก็เห็ดโคกเบิ่งเลยค่ะสาวแพรว่าตั้งใจว่า สิไปหาเอาคักๆอยู่ได้เห็ดโคกก็ได้แต่ว่าบ่ทันเพิ่นซ้ำนะคะเพิ่นเก็บไปเบิดนี้จาก ความเป็นจริง หน่อยคนดีๆเนาะค่ะบ้านสาวแพรวสิกินเห็ดโคกกันเนาะค่ะ แต่ว่า บางคนเพิ่นก็กิน เพิ่นก็เอาไปเบิดนี่จากเนาะก็นึกว่าสิบ่มีผู้ใดมาเอาเนาะ ย่างเข้าไปก็ <laughs> ได้ซ้ำนี่ค่ะหาหมูมันหาจังไดก็บ่พอนะคะแต่เห็ดก้อนี่ก็เกิดเป็นบางห่มเนาะเพราะว่าแพ้วย่างเขาแทบสิทุกห่มเลยเนาะค่ะที่แพ้วฮู้จักก็ได้ไปแค่ห่มสองห่มนี่เนาะค่ะมันหายากแล้วเนาะขนาดเห็ดท่านนะสิก็หาท่านเลือดในขนาดว่าไปเห็นหมู่นึงแล้วก็ย่างเข้าไปหาอีกก็บ่พอคือเก่าไหมคะพี่น้องเห็ดนาแลก็คือกันค่ะ เริ่มบานเริ่มดินมันแห้งดินเป็นจังไดแล้วบุค่ะทางโคกบ้านสาวแพรวเนาะฝนยังบ่ทันได้ตกมาอีกอยู่อยากให้ฝนตกมาอีกเนาะค่ะเพื่อสิได้เก็บเห็ดผึ่งเห็ดละโงกคือบ้านเพิ่นแน่เนาะได้เก็บตั้งแต่เห็ดท่านเห็ดนี่แหละเห็ดกอให้เบิ่งก็ยังบ่เต็มตาอยู่เนาะค่ะหายากหาแค่หลายนะคะพี่น้องปีนี้เอาเห็ดมันก็เพิ่งเริ่มเกิดคือว่าล่ะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้แพรก็สิพอไว้ซ้ำนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนั่นเด้อค่ะพี่น้องเพื่อสิได้มาเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เบิ่งนะคะ มาติดตามกันเรื่อยๆเด้อค่ะเทื่อเห็ดนี่อย่างออกก็สิได้รู้นำกันเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ